ระส่ำวงการหมอลำพี่น้องคะหลังจากที่หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะคะ สาขาสองหรือว่าวงสองของเสียงวิหค ตอนนี้เป็นที่จับตามองของเหล่าบรรดาแฟนคลับ เอฟ ซี ค่ะ เพราะว่าได้มีกระแสขึ้นมาพี่น้องคะเสียงวิพากษ์วิจารณ์หรือว่ากระแสมีทั้งทางบวกและทางลบ ทางลบก็คือได้ข่าวว่าทางด้านผู้นำองค์กรสิได้ซื้อโตศิลปิน ศิลปินทั้งหญิงทั้งชายนะคะ ถือว่าเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงมากๆนะคะ หลายคนจับตามองพี่น้องคะว่าสิเป็นไผนะคะ แล้วทางด้านบอสนุพี่น้องเพิ่นได้ออกมาโพสต์ ว่า อย่าว่า เสียงวิหคซื้อโตศิลปินเถาะว่าซั่นทางด้านบอสนุนะคะ เพิ่นก็ได้ออกมานะคะ บอกว่าเศร้าซะเด้อว่าฉันไปซื้อโตศิลปินบ่เคยทำเด้อแต่อยู่นี่โออิชิยังบ่เคยซื้อเลี้ยงไผอยู่ว่าซั่นพี่น้อง อันนี้คือยายสาวว่านะคะ เสียงวิหคบ่เคยได้ไปว่าสิซื้อโตศิลปินจากไสเลยค่ะ ทุกคนที่ เข้ามาอยู่ในวงหนึ่งกะล้วนแต่สมัครใจมาทั้งสิ้นพี่น้องคะแล้วกระแสของหมอลำวงสองเสียงวิหกวงสองตอนนี้กำลังถือจับตามอง เพราะว่าเพิ่นเพิ่นแววแววมาว่ามีการดิวกันวงในพี่น้องคะมีการอาเจรจาสิมีการดึงโตศิลปินที่มีชื่อเสียงบ่ว่าทั้งแม่หญิงหรือผู้ชายพี่น้อง นี่แหละสิ่งที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ตอนนี้คือ หลายคนต่างก็จดจ้องจับตามองว่าเป็นไผ สิลงจากวงใดมาอยู่กับเสียงวิหค อันนี้เป็นสิ่งที่แฟนคลับ เอฟ ซี จับจ้องเป็นสิ่งที่แฟนคลับ เอฟ ซี ตั้งตารอพี่น้องคะแล้วขอบอกเลยว่าช่วงนี้นะคะยังบ่มีผู้ใด อ่าลงหรือว่าบ่มีผู้ใดขยับขยายจากไสไปไสแต่ช่วงปิดฤดูกาลของปีเนี่ย จับตามองดีๆพี่น้องคะว่าสิมีศิลปินคนดังจากวงใดที่ ลงลาลงจากวงนั้นๆ เพื่อที่จะมาอยู่กับเสียงวิหคสองพี่น้อง อันนี้คือสิ่งที่แฟนคลับ เอฟ ซี หลายคนตั้งตารอพี่น้อง แต่กระแสกระแสก็คือมาก่อนหน้านั้นแล้วว่ามีการดิวกันมีคือโตนั่นแหละพี่น้อง แต่ทางด้านบอสนุเพิ่นออกมาบอกเลยว่า บ่เคยว่าสิไปซื้อโตไผมาอยู่อยู่ทางนั้นเลยพี่น้องบ่เคยว่าสิไปซื้อโตศิลปินคนใดคนหนึ่งเพื่อที่สิเอามาอยู่กับเจ้าของเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนที่เขามาอยู่ใน องค์กรหมอลำเสียงวิหคคือล้วนแต่สมัครใจมาทั้งสิ้นพี่น้อง อันนี้คือความเป๊ะความปังของหมอลำเสียงวิหกนะคะ แล้วขอบอกเลยว่าตอนนี้นะคะ หมอลำเสียงวิหกนกพงศกร เป็นอีหยังที่มาแรงมากๆ เชื่อมั่นว่าหลายๆคนต่างกับรอเวลาพี่น้องคะรอเวลาที่จะให้ทางด้านผู้นำออกมานะคะ ประกาศรับสมัครยายศรีเชื่อมั่นเลยว่า เมื่อถึงเวลานั้น พี่น้องเชื่อมั่นเลยว่าหลายคนที่อยากรอโอกาสเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวเสียงวิหคคือเยอะมาก เพราะว่าครอบครัวเสียงวิหคเพิ่นเป็นครอบครัวใหญ่เป็นครอบครัวที่เป็นกันเองมากๆ เป็นครอบครัวที่อยู่กันน่ารักอบอุ่นมากสำหรับครอบครัวเสียงวิหคนะคะ แล้วทางด้านบอสนกพงศกรเพิ่นก็ได้ออกมาว่า ทางด้านผู้นำอย่างบอสนุบอสนกนะคะ ขอบอกว่าเป็นผู้นำที่ผู้นำหนุ่มไฟแรงที่มาแรงมากๆในฤดูกาลนี้นะคะบอย่อมหยุดนิ่งพี่น้องคะความคิดความใฝ่ฝันไม่หยุดอยู่กับที่เพิ่มเติมสิ่งที่ขาดหาย เป็นอีหยังที่พัฒนาตัวเอง เป็นอีหยังที่มาแรงมากๆนะคะ เชื่อมั่นว่าแฟนคลับ เอฟ ซี หลายคนตั้งตารอพี่น้องคะว่าไผสิลงจากวงเพื่อที่สิมาเป็นส่วนหนึ่งของเสียงวิหคหน่วยสองยายศรีเชื่อมั่นว่า รับรองเลยว่าอลังการโชว์ของทั้งสองบอส บอสนุกับบอสบอสนกเนี่ยบอทำให้แม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี ผิดหวังอย่างแน่นอนพี่น้องคะขนาดเพิ่งจะยังไม่ได้เปิดตัวเป็นทางการ แต่มีคนมาว่าจ้างงานไปแล้วพี่น้อง เหลือเชื่อบ่กับเสียงวิหค เป็นอะไรที่เป๊ะที่ปังมากๆ เป็นอีหยังที่แบบเหลือเชื่อมากๆการันถึงทุกวันนี้ได้ด้วยผลงานจริงๆสำหรับหมอลำเสียงวิหคบ่ว่าสิเป็นโชว์อันสวยงามจากครูเบลอลังการโชว์นะคะ เพิ่นกะคัดสรรแต่ละอย่างแต่ละโชว์ออกมาให้พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ได้เห็นถึงความอลังการของโชว์ต่างๆนะคะ แล้วบอกได้เลยว่าหมอลำเสียงวิหค เป็นเป็นทีขึ้นชื่อน่ะพี่น้องว่าโชว์สวยมาก เป็นโชว์ที่โดดเด่น เป็นโชว์ที่สวยงามมากๆสำหรับหมอลำเสียงวิหค อันนี้คือจุดเด่นของหมอลำเสียงวิหคพี่น้องคะ แล้วต่อมาก็คือศิลปินในองค์กรของหมอลำเสียงวิหค ขอบอกเลยว่าน้องๆแต่ละคนคือฝีไม้ลายมือบ่ธรรมดาจากคนพี่น้องคะ เก่งทุกคนนะคะ ยิ่งเป็นสาวน้อยคนเก่งของพ่อจ๋าน้องอาอายสกุณาพร พี่น้องขอบอกเลยว่าตอนนี้นะคะกำลังเริ่มออกฉากบ่อยขึ้น เรียนรู้ประสบการณ์จากด้านหน้าเวที เรียนรู้ประสบการณ์จากพี่ๆทำการแสดง ตอนนี้อีหลาน้อยของเฮาบ่ธรรมดาเลยเด้พี่น้องคะ เก่งแห้งเลือดนักสู้เลือดศิลปินในโตสูงมากๆ เด็กคนนี้เป็นอะไรที่โดดเด่นเป็นอะไรที่น่าจับตามองมากๆพี่น้องคะอย่าลืม ฤดูกาลหน้าที่สิมาฮอดพี่น้องคะจับตามองว่า ศิลปินวงใดนะคะสิลาลงและแล้วสิเข้ามาอยู่กับเสียงวิหค หน่วยสองอันนี้เป็นสิ่งที่กำลังเป็นประเด็นตอนนี้นะคะ บางคนก็บอกว่าทางด้านผู้นำอย่างบอสนุบอสนกนะคะเพิ่นไปไปดิวไปเว้า เพื่อที่สิซื้อโตศิลปินมาอยู่กับวงสอง อ่าอันนี้คือข่าวเด้พี่น้องข่าวมาว่า แต่ให้พี่น้องเชื่อมั่นว่า ระดับ ผู้นำอย่างบอสนุกับบอสนกบ่เคยไปซื้อโตไผพี่น้องคะขอให้คนคนนั้นตั้งใจที่จะมาร่วม อยู่กับครอบครัวเสียงวิหคจริงๆเพิ่นจังรับพี่น้องคะ คนที่สิเขามาอยู่กับเสียงวิหคได้นะคะบ่แม่นไม่ยากเลย ขอให้อยู่เป็นครอบครัวใหญ่อยู่เป็นแบบครอบครัว เดียวกันอยู่กันเป็นครอบครัวให้ได้ อันนั้นคือกฎระเบียบของเสียงวิหคพี่น้องคะอย่างอื่นบ่มีอิหยังมากมายพี่น้อง แต่คนที่จะเข้ามาอยู่ต้องยอมรับให้ได้แล้วอยู่แบบครอบครัวใหญ่ให้ได้อันนี้คือสิ่งที่ทางด้านผู้นำนะคะเพิ่นได้ออกเว้าไว้แล้วว่าไม่มีกฎกติกาอะไรมากมายขอให้อยู่กันแบบครอบครัวอยู่กันแบบง่ายๆอ่ะพี่น้องนี่คือสิ่งที่ทางด้านผู้นำเพิ่นได้ตั้งไว้นะคะว่าการที่จะเป็นอยู่นำกันไม่มีอะไรยากนะคะสำหรับหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรจับตามองความเคลื่อนไหวของ เสียงวิหคหน่วยสองพี่น้องคะว่าฤดูกาลหน้าไผสิเข้ามาเป็นหนึ่งหรือว่าเป็นตัวชูโรงนะคะของเสียงวิหคหน่วยสองจับตามองพี่น้องคะเพราะว่าตอนนี้กำลังเป็นกระแสมากๆเป็นสิ่งที่ควรจับตามองมากๆสำหรับหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ